ยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้คาร์รีวิวแหล่งรวมข้อมูลครบครันเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆรีวิวอย่างละเอียดและการวิเคราะห์ฟีเจอร์ต่างๆที่ตรงไปตรงมาในช่องนี้เรามุ่งมั่นที่จะนำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถทุกประเภทและเครื่องจักรหนัก เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจเลือกรถที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในเครื่องจักรที่เชื่อถือได้และทรงพลังที่สุดในวงการก่อสร้างและเกษตรกรรม นั่นคือรถแทรกเตอร์ JCB รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณกำลังมองหารถแทรกเตอร์ประสิทธิภาพสูงที่มีทั้งความแข็งแกร่ง ความคุ้มค่าและเทคโนโลยีสมัยใหม่วิดีโอนี้จะให้ข้อมูลที่คุณต้องการทั้งหมด รถแทรกเตอร์ JCB รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับการอัปเกรดและพัฒนาที่ช่วยผลักดันขีดจำกัดของเครื่องจักรอเนกประสงค์ในยุคใหม่ รุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อการใช้งานหนักและชั่วโมงการทำงานยาวนาน โดยเต็มไปด้วยนวัตกรรมและการปรับปรุงโครงสร้างที่แข็งแรง JCB ให้ความสำคัญกับความสบายของผู้ขับขี่ ในขณะที่ยังคงรักษาชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือและพลังเครื่องยนต์ รุ่นนี้เหมาะสำหรับงานก่อสร้าง งานเกษตรกรรม งานจัดสวน และโครงการโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ หนึ่งในฟีเจอร์ที่โดดเด่นของรถแทรกเตอร์ JCB ปี สองพันยี่สิบห้า คือการติดตั้งเครื่องยนต์ที่ทันสมัยและทรงพลัง มาพร้อมกับประสิทธิภาพการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยมและผ่านมาตรฐานการปล่อยไอเสียล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นการทำงานบนพื้นที่ลาดชันหรือการลากจูงน้ำหนักมาก เครื่องยนต์รุ่นนี้ให้สมรรถนะที่ราบรื่นและแรงบิดสม่ำเสมอ ในแง่ของแรงม้ารถแทรกเตอร์มีหลายรุ่นให้เลือก ตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า แรงม้าไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าขึ้นอยู่กับการตั้งค่าที่คุณเลือก ช่วยให้ผู้ซื้อสามารถเลือกรุ่นที่เหมาะสมกับการใช้งานและพื้นที่ของตนเองได้อย่างลงตัว อีกหนึ่งการปรับปรุงที่สำคัญในรุ่นปีนี้คือระบบส่งกำลังที่พัฒนาใหม่ มีให้เลือกทั้งแบบเกียร์ธรรมดาและเกียร์กึ่งอัตโนมัติ พร้อมระบบเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ระบบส่งกำลังนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการควบคุมที่ดีขึ้นและตอบสนองรวดเร็ว โดยเฉพาะเมื่อต้องรับภาระหนักด้วยระบบไฮดรอลิกที่ได้รับการปรับแต่ง รถแทรกเตอร์รุ่นนี้มีความสามารถในการยกที่ยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับใช้งานกับอุปกรณ์เสริมหนักๆและเครื่องมือทางการเกษตรหลากหลายชนิด ความสะดวกสบายและการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ก็ได้รับการพัฒนาอย่างมากในรุ่นนี้ ห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่เพื่อให้มีทัศนวิสัยที่กว้างขวาง เสียงรบกวนน้อยและการป้องกันฝุ่นละอองและความร้อนที่ดีขึ้น มาพร้อมกับระบบปรับอากาศเต็มรูปแบบและแผงควบคุมที่ใช้งานง่าย รวมถึงหน้าจอดิจิทัลและจอยสติ๊กมัลติฟังก์ชัน ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถมุ่งมั่นกับงานได้อย่างเต็มที่โดยไม่มีสิ่งรบกวน เบาะนั่งระบบกันสะเทือนและพวงมาลัยปรับระดับได้ช่วยเพิ่มความสบายในระหว่างชั่วโมงการทำงานที่ยาวนาน JCB ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในรถแทรกเตอร์รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วยระบบป้องกันการพลิกคว่ำ ระบบเบรกป้องกันลื่นไถลและไฟเลดที่สว่างชัดสำหรับการทำงานในเวลากลางคืน ระบบเบรกได้รับการอัปเกรดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและการตอบสนองแม้ในขณะบรรทุกหนัก นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์และสัญญาณเตือนที่ช่วยแจ้งเตือนผู้ขับขี่เมื่อมีปัญหาเครื่องจักรก่อนที่จะลุกลาม ช่วยป้องกันเวลาหยุดทำงานและค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมที่สูง เรื่องการประหยัดน้ำมันก็เป็นอีกจุดเด่นของรถแทรกเตอร์ JCB ปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยการปรับจูนเครื่องยนต์และระบบฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงที่เหมาะสม ทำให้ใช้เชื้อเพลิงน้อยลงแม้ในขณะทำงานหนัก นั่นหมายถึงค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่ลดลงและการประหยัดในระยะยาว รถแทรกเตอร์ยังมาพร้อมถังน้ำมันขนาดใหญ่ขึ้น ลดความจำเป็นในการเติมน้ำมันบ่อยครั้งและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในพื้นที่กว้าง เทคโนโลยีที่ผสานรวมในรุ่นนี้ถือเป็นจุดเด่นสำคัญ รถแทรกเตอร์ JCB ปี สองพันยี่สิบห้า มีระบบติดตามตำแหน่งด้วย จี พี เอส และฟีเจอร์วิเคราะห์เครื่องจักรระยะไกล ผ่านแอปพลิเคชันเฉพาะของ JCB เจ้าของสามารถตรวจสอบสถานะเครื่องจักร ตำแหน่งตารางการบำรุงรักษาและการใช้เชื้อเพลิงฟีเจอร์การเชื่อมต่ออัจฉริยะนี้ช่วยให้การบริหารจัดการเครื่องจักรเป็นเรื่องง่ายขึ้น ให้คุณควบคุมการทำงานได้อย่างเต็มที่และตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลประกอบ การออกแบบของรถแทรกเตอร์ยังคงมีความโดดเด่นและใช้งานได้จริง ดีไซน์ยังคงเอกลักษณ์ของ JCB พร้อมการเพิ่มรายละเอียดแอโรไดนามิกเพื่อช่วยเรื่องการไหลเวียนของอากาศและการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ ตัวเลือกด้านหน้าและไฮดรอลิกด้านหลังได้รับการเสริมความแข็งแรงและมาพร้อมกลไกการติดตั้งรวดเร็ว ช่วยประหยัดเวลาเมื่อต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ โดยสรุปรถแทรกเตอร์ JCB รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นเครื่องจักรที่ครบเครื่องทั้งเรื่องความแข็งแรง เทคโนโลยีและความง่ายในการใช้งานไม่ว่าคุณจะเป็นผู้รับเหมาชาวไร่หรือผู้ที่สนใจเครื่องจักรรุ่นนี้ให้ความคุ้มค่าสูงสุดด้วยการออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพ ความสบายและอายุการใช้งานที่ยาวนานพร้อมด้วยตัวเลือกการปรับแต่งและบริการหลังการขายที่ครอบคลุม JCB ยังคงเป็นชื่อที่คุณวางใจได้ในวงการเครื่องจักรหนัก ขอบคุณที่รับชมรีวิวอย่างละเอียดนี้จาก Auto Car Review หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจทุกเรื่องที่ต้องรู้เกี่ยวกับรถแทรกเตอร์ JCB ปี สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมกดถูกใจแชร์ให้เพื่อนๆ และที่สำคัญที่สุดคือกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเนื้อหาที่น่าสนใจและข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์และเครื่องจักรใหม่ๆอยู่เสมอรอติดตามและรับชมต่อไปที่ Auto Car Review